กราบสบายดีเด้อ สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคน พ้อกับช่องแม่บุญมาบ้านเฮาอีกแล้วในตอนเช้าพี่น้องเอ้ยเนาะ เสียงเพิ่นประกาศอัน ลงเฮ็ดทางแต่ละมื้อละยาม ป๊าดโธ่ ใบม่วงหล่นยังบ่ได้เก็บพี้ เมื่อคืนนี้ จะเอ เอ๊ะ นอนหลับอยู่บ่คืนนี้ ฮะ นอนหลับ
ขี้ตาบ่แก้
เป็นไง นอนหลับอยู่เพิ่นว่า คือฝนสิตกแท้วะนี่แม่เอ้ย โอ้ ครึ้มขึ้นมาแล้วพี่น้อง ว้า บ่ได้เบิ่งใบม่วง ปลูกงามแท้ คือมันหล่นเลยแม่เอ้ยนี่ หล่นซุมื้อซุมื้อ ป้าก็สบายดีเด้อป้า
เออ สบายดี
<laughs> ล้างจอก ว่าละเบิ่งเดี๋ยวสิไปเอาขาตั้งกล้องกัน เสียงเพิ่นประกาศเฮ็ดทางบ่นะป้า โอ้ เพิ่นสิให้แล้วเลยบ่ปีนี้นะ โอ้ ให้ฮอดหม้อแบง ไปว่าแม่ไปหาเลาะเบิ่งกลางบ้าน ฮะ เออ ซอยป้าล้าง สิไป สิกวาดใบตองก่อน ใบม่วงเหี่ย ไปอันหาไม้กวาดก่อน ใช้ไม้กวาดอันนั้นนะ บ๊อบนี่นะ เออ เพิ่นประกาศเฮ็ดทางแล้ว หืม ว่า เอ้ย สงสัยเก็บไว้ก็บ่ได้ยังไม้ตอก เล่น นี่ เล่นกับหมู่ ปลูกกไม้อยู่นี่ก็มี ประกาศเฮ็ดทางแต่ละมื้อ แต่ละจุ่ม แต่ละหน่วย ทาง <laughs> เออ ใบม่วงงามอีหลี เพิ่นแผ่หยังอะนะ คือว่าแผ่ว่าซั่น หน่วยเด้อ เฮ็ดทางเพิ่นให้เททางคอนกรีตตั้งแต่วัดจนฮอดหม้อแบงว่าซั่นเนาะ แต่ละปีได้ปีละหน่อย มื้อละสองหน่วยเพิ่นเฮ็ด แล้วเขาสิเอาอันโกยโกยก่อน เสียงคนประกาศแล้วประกาศลงเฮ็ดหนทาง อ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะครึ้มฟ้าครึ้มฝนบ่มื้อนี้ ทางลูกสาวเพิ่นว่านอนหลับอยู่เมื่อคืนนี่ว่าซั่นเนาะ โอ้ เสียงนกเสียงหนูใบบางม่วงก็เป็นดอก ตอนนี้หล่นมายังยากมาก เนาะ ใส่เพิ่นแก่ไม้ออกไปไว้นะมันหกเดิน ว้ากวดขี้หมูเบิ่ง <coughs> มานั่งดูก่อน เมื่อบ่มื้อนี้หรือว่าสิอยู่พี่เลยบ่
อยู่ก็อยู่
ฮะอยู่เลย มาพี่ดู โอ้มันมัวเด้นี่ มัวแล้วก็บ่มาอยู่ทางพี่ จะนอนบ่หลับบ่จักคืนนี้
ครับ
หลับ จะว่านอนไห้จ้ะ แม่นบ่
บ่หายจักดี
บ่ได้ไห้ เมื่อว่าจะคือสิอยู่พี่เลย
เมื่อก็เมื่ออยู่ก็อยู่
แหม เมื่อก็เมื่ออยู่ก็อยู่ว่าซะ บ่ได้คิดฮอดแม่เฒ่าบ่คืนนี้ หึ
<laughs> บ่ฮู้
บ่ฮู้
ก็คิดฮอดอยู่
เออก็หามาเล่นเนาะ บ่เป็นหยัง นั่งเบิดแต่เลย อยากข้าวบ่ กินข้าวแล้วมื้อนี้เดี๋ยวจังกินข้าว ข้าวกินน้ำก่อนล้างจอกล้างหยังแล้วแล้วพุ ป้ายังบ่ได้เก็บ เมื่อคืนนี่ใส่โซ่บักใหญ่ไว้รถคืนนี่ <coughs> ใส่โซ่บักใหญ่เลยจากเที่ยงกันเลยมัน ยังบ่มีประตู ประตูมาใส่นี่ก่อน ฝนสิตกห้ำทางแล้วนี่แม่เอ้ย ฮะ มาอีกบ่เทื่อหน้า
มา
หึ
มาอีก
มาอีก มาบ่สงกรานต์มาเล่นบ่
มา
<laughs> แม่บุญนี่บ่ได้เล่นสงกรานต์ได้แม่บุญเฒ่าได้มีแต่ พักผ่อนเอ้าสงสัยบ่ได้นอนบ่คืนคือหาวนอน หึ
นอน
นอน เบิ่งคือบ่เห็นตื่นจักเทื่อดอก แม่บุญเที่ยวลุกเที่ยวนั่งอยู่โชคไซอันนั้นอันนั้นเมื่อคืนนี้ คราวเดียวเอ๊ะคราวเดียวเอ๊ะจักเป็นหยังวัดศีลบ่โชคไซนอนบ่เป็นตื่น
15ค่ำเด้
อ้าวเมื่อคืนนี่เด้วันศีลใหญ่
14 ค่ำเมื่อวานนี้ <laughs> ดับ14
นั่นแหละวันศีลใหญ่เด้โชคไซเลยคราวเดียวตื่นคราวเดียวตื่น พี่น้องเอ้ยเนาะเสียงตำโปงเลย ว่ามื้อนี้ท้องฟ้าบ่มีอัน แดดเด้มื้อนี้โห ขี่รถหนาวเด้นี่ เดี๋ยวสิ ซื้อประตูมาใส่ก่อน โอ้เพิ่นพากันล้างกระตุก โอ้ยเนาะอ่ะยามพอเพิ่นประกาศกัน ประกาศคนลงเฮ็ดทางพี่น้องเอ้ยแต่ละมื้อมื้อละสองหน่วย อ่ะ สั้นคลิปนี้เฮาสิ อ่ะ ประกาศคนตายอีกแล้วมื้อนี้ อ่ะ คือเว้าหั้นแหละ ความตายนี่แขวนคอคู่บัดย่าง คือเพิ่นว่าตื่นมื้อเช้าเห็นหน้าจักว่ายังมีเอ้ย คนตายอีกแล้วอยู่บ้านแม่บุญ เสียใจนำเนาะ ทางยาพ่อเพิ่นประกาศอยู่วัดพู้น ไป จั่งซั้นคลิปนี้เฮาสิขอจบเพียงเท่านี้ก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ หาข้าวหาน้ำกินก่อน กินข้าวกินน้ำก่อน จั่งค่อยว่ากัน จั่งเมือ คันบ่เมือแล้วก็ว่ากัน เมือแล้วจักว่าช่างมาบ่จักมื้อนี้เนาะ ป้าสะอีหละ สบายดีป้าลุงหั่นลูก โดยสบายดี โอเค พ่อแม่พี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้อำลาพาจากไปแล้ว ขอบบุญขอบคุณไปทางผู้ใหญ่ใจดี FC ทุกคนเด้อ ที่เบิ่งคลิปและบ่ข้ามโฆษณาเนาะ ไปแล้วพ่อแม่พี่น้อง สำบายดี